ไอ้เหี้ย กูหัวเราะไม่ได้
ทำไมปอนมันเป็นอะไรกูถามกี่รอบแล้วปอน
เกลียด กูหัวเราะแล้วกูเจ็บไอ้เหี้ย
ทำไมอะ
หัวเราะแล้วเจ็บ
มึงมึงออกกำลังกายอ่ะปอนออกกำลังกายเจ็บละท้อง
อุ๊ย
เอ เอ
เป็นแล้ว
อะไร
กูเป็นเหี้ยแล้ว
ชีวิตเหลี่ยมๆเหรอมึงพูดมึงเหลี่ยมไปอีกแล้วเหรอ
ตกเฉยเลย
เฮ้ยเกมแบบนี้มีกองไฟด้วยเหรอ
เป็นเหมือนมึงเหมือนกัน
กัดกัดกัด
แบบนี้มีกองไฟด้วยเหรอ
เล่น
ไม่น่าพูดเลยมัน
เหลี่ยมๆสังคมเหลี่ยมๆ
อืมเกมเหลี่ยมๆก็สังคมเหลี่ยม
กูถ้ากูไม่พูดมึงก็ไม่ทำ
อุ้ย
คือบล็อกหนึ่งได้เลยนี่ไง
ๆอุ้ย อุ้ย
เรียบร้อยชะตาขาด ไม่มันกากใช่ไหม
กูบ้าไปเฉย
เหลี่ยมเป็นเหตุ
ตัวมันกาก
ทำไมพวกมึงชอบเหลี่ยมกันจังวะ
กูไม่ใช่กาก
กูไม่เข้าใจจริงๆเลย
เอากูมาทำไมเนี่ย เอากูมาทำไม
กูจะสู้สุดชีวิตไอ้ขี้มีสองตัว ปานมึงจะหลบยังไงจริงๆดิปาน
การชะตาขาด
อ้า
มัน การชะตาขาด
ดีเลยปะ
โอ้
แต่ไม่ควรเหลี่ยมเลย
เฮียดูเล่นดิเฮีย
เล่นคนเหลี่ยมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวไม่ กูก็เล่นปกติของกู เหลี่ยมตรงไหน
เกมเหลี่ยมๆกับสังคมเหลี่ยมๆสังคมสังคมเหลี่ยม
สเต็ปเหลี่ยม ปกติเขาแบบ ปกติเขาจะสู้แบบตัวตายอะไรไง อันนี้อะไรเนี่ย
เพื่อนเหลี่ยม
กูไม่นะ
เหลี่ยม
กูไม่ แล้วมันก็ซึมซับไปซะ
ขอสาปแช่ง เป็นแผล ให้ไม่ได้ที่หนึ่ง ขอสาปแช่ง ขอให้พระลงโทษได้แค่นี้ยังหนัก
ๆแย่
มึงทำกับดักดิบัน
ขอให้ไว้ทำลงโทษ
กับกับดักกระจกอะ
ชอบมาก ชอบ
มึงเห็นน้ำสุดสมจริงไหมวะ
ใช่กูเห็นแล้ว
ไม่วิ่งมาวะ
มันฉลาด
มันฉลาดไงมันรู้มึงจะเหลี่ยมมัน
ดูเชิงดูเชิง ดูเชิง
ทางหน้าทางหลังเลย
เขาเรียกว่าตั้งหลัก
เขาเรียกว่าดูเชิง
เขาเรียกว่าไม่กล้าเว้ย
มันเหรอ
ใช่ไปถึงมันอะ
มันก็ต้องกล้านะเว้ย
ไปถึงมึงอะมึงไม่ไป
แต่ว่ามันต้องรู้ว่าปามันต้องเล่นเหลี่ยมแน่
ดู
อืมใช่
อ้าว
มันเล่น
เนี่ยชีวิตเหลี่ยมๆอะ เหลี่ยมทั้งชีวิตอะเกมเหลี่ยมๆชีวิตเหลี่ยมๆปั่น
เหี้ย
เหลี่ยมเดียว
เหลี่ยม
เกมเหลี่ยม
เห็นไหมครับแม่งเหลี่ยม กูขอแค่เสื้อได้ไหมเสื้อตัวเดียวนี่
มันเหลี่ยมหมดเว้ยยกเว้นเงา
ให้กูได้ไหม
เงาไม่เหลี่ยม
เอา
ๆเฮ้ยมันมันเป็นพิกแต่เงาเป็นพิกเซลนะเว้ย
ไฟโซน
เหลี่ยม
ไม่แต่มันวงกลมนะเว้ยแต่มันวงกลมนะเว้ย
เออแต่มัน
แต่มันเป็นได้ไหมนะ
มันเป็นมันเป็น
ก็เป็น
ปันยืนเฉยๆดิปัน
พิกเซลมันเป็นพิกเซลที่รวมกันเป็นวงกลม
ใช่
หนีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันระเบิดไกล
กูขอแค่เสื้อเล็ก ขอแค่เสื้อเล็ก
นี่ไงชีวิตเหลี่ยมๆของนายรีเวิร์ส
ไอ้เหี้ย เออ
แม่งแย่ว่ะลิกกี้
ไม่ให้ report แล้วอ่ะ มันไม่ให้ report เลย
แย่
สวัสดีดามอง
แย่
สวัสดีรีเวิร์สสวัสดีปันสวัสดีปอนไอ้กูเรียกปัน
เอ็มมัน สวัสดีจีดุม
จีรีเวิร์สแล้วก็
กูชื่อว่าจีดำ
ที่ดู
จีดุม
มึงไม่แย่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
จีดุม
เฮ้ย
คุยใครหล่นไปวะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
จีดุม
จีดุมเจ็ดหนึ่ง ไอ้การมันใบหวยวะเจ็ดหนึ่ง
เฮ้ยรวยเลยนะลองซื้อดิ
เลขนี้กูก็มันอยู่มาตั้งนานแล้วนะ
ไอ้เย็นไว้รุ่น
อะไรอะเหลี่ยมแบบนี้เหรอทำทำลกเหลี่ยมเหรอ
เตะ ไอ้ต้นเลน
ผมลืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงเล่นเกมกันอยู่ใช่ไหม
กูตายคนแรกเลยนะ
ชีวิตเหลี่ยม
ตายคนแรกเลย เชี่ย
ไอ้เชี่ยกระตุก
ๆว้าว
วิ
แม่
มอน
สิ่งที่น่ากลัวมันจะศัตรูแล้วล่ะเพื่อนตัวเองนี่แหละน่ากลัวเลย
เกมนี้มันจะเหลี่ยมขึ้นกว่าเดิมเว้ยถ้า
ใครก็ได้บอกทีว่านี่คือเกมอันนี้คือเซิร์ฟนี่คือ map ต่อสู้
ไม่มันไม่ใช่แบบแต่มันเป็นเซิร์ฟ
ไม่ใช่ map ฆ่าเพื่อน
อ่ะ
เฮ้ยโยนลงไปโยนอย่าใช้ปลาอย่าใช้ปลาโยนไปเลย
โอ้ยเคปลาปลามันโกง
ทิ้ง เอ้แต่
ได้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 มาดู
นี่
อ้าวไอ้ขี้กูตก
ปอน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 กูให้กูให้ เอาเอา เอา
ไปหารีเวิร์สดีกว่า
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันกัน
โอเคบอล
เป็นเพื่อนกัน ทิ้งปลา
เร็ว
มันมีกัน อีโม่ไปด้วยนะ
ปอนตายไปเหลี่ยม
เรียบร้อยชะตาขาด
เฮ้ยปอน
เรียบร้อยชะตาขาด
ปอนกูรู้มึงทำได้ปอน กูรอเล่น
เข้ามา
กูรู้มึงทำได้ มึงทำให้กูผิดหวัง
จบแล้ว
ปอนลุมศพหน้าโง่
เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดี
ว่าฮัทมา
เออเล่นดีๆมึงจะรีบไปทำไมเนี่ย
ว่าฮัท
ๆครับ
สวัสดีปอนเหลี่ยม
เหลี่ยมสังคมเหลี่ยม
ชีวิตเหลี่ยมๆไมครับเหลี่ยมๆ
เหลี่ยมตรงไหน กูเป็นคนดีจะตาย พวกมึงกล่าวหากู
อันแน่ไอ้เหี้ยแล้วมึงได้ด้วยนะ
เสียหายแล้วเนี่ย
กูมีแม่เล็ก
กูเสียหายเนี่ยมึงด่ากู
ร่างกายกูไม่เล็กเสื่อมเหรอ
กูเสียหายนะเนี่ยพวกมึงด่ากูเนี่ยนะ
กูไม่ได้ด่าครับมันเหลี่ยมจริง
รู้ไหม กูเสียหายนะเนี่ย คุณรู้ไหม
ครับครับ
กูคุกอ่ะมึงใครวะ
ครับกูรู้ก็ได้
Double ที จี
อ่ะ
ที่เลยเมื่อกี้เมื่อกี้ใครมันติดบอกว่าไอ้ที่มันเกือบหล่นไปแล้วอะ
ผมไม่เหยียบว่ะ
มันเหลี่ยมๆเลยครับพี่น้อง
เออกูทิ้งทำไมเนี่ย กูจะไม่ไปสถานนั้นก็แล้วกันรอพวกมึงไปก่อนแล้วกูไป
มอนมอนเอ้ยมอนมอนเฉยมอนเหลี่ยมเหลี่ยมเลยครับพี่น้อง โคตรโคตรโคตร โคตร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 
อยู่ไม่ได้ละแถวนี้ ชิบหายชิบหายแล้ว
พร้อมกันเถอะบ้าน
มึงลูกมึงอ้อมไปดี
พี่เคนนี่ก็สิงเครื่องเป็นเลยเนี่ย
ฝั่งทั้งเป็นฝั่งทั้งเป็น ไอ้เหี้ย
มาดิ
ไอ้สัตว์
<laughs> ชี้เหลี่ยมๆอ่ะ เหลี่ยมจริงๆเลยพวกนี้
วิ่งวีน
อะไรนะ ม่อนมึงฆ่ากูเหรอม่อน
กูใช้ยาแมงมุม กูโตกไฟนโพแล้วกูว่าแปะยาแมงมุม
ไม่กัด
มึงฆ่ากูเหรอ
มึงวิ่งเลย มึงวิ่งเลยไอ้สัส
ใช่เหรอกูว่ากูยืนอยู่เฉยๆนะ
เหลี่ยมเลย
เว้ยมึงกระโดดมาแล้วมึงก็ตรงใบไม้แล้วมึงก็เลยใบไม้
ได้เหลี่ยมครับ
กูกูว่ากูยืนอยู่เฉยๆนะ
คิดแล้วก็ตก
น้อง ได้เหลี่ยมกันครับพี่น้อง
ไอ้บอสตกไปเลย
มันตึกแห่งการ
พักหายใจกัน เหี้ย บอส
ไม่
เกมเกม
มันยังไม่ตาย
ม่อนทำไมมึงไม่ตายวะ
มอนขุดบล็อกดิขุดบล็อกมัน มันขุดบล็อกมันมันจะตีมึงแล้วมันจะตีมึงแล้วอ่ะ มอนเงี้ยไปไปขุดบล็อกมันขุดบล็อกมันขุดบล็อกมัน
ไอ้เหี้ยหล่นเลย ชิบหาย
เอาเลยดามองโอ้แย่ว่ะม่อน